เมื่อกี้คลิปก็ตัดอีกแล้ว อย่านะครั้งนี้อย่าตัดนะขอร้อง ตัวกูอยู่นี่ ก็หยุดแล้ว โอเค หนึ่งสีเหลือง สีเหลืองลากมา ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ก็ นี่ค่ะ เฮ้ย สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้ เพื่อจะได้คลิป เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน